กิจกรรมเข้าใหม่มาเยือนเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับทางด้านของตัวเรียกผลึกคริสตัลวิญญาณหนึ่งในกิจกรรมก่อนรอตัวละครใหม่อย่าง E5 เข้ามานะครับรอบนี้เนี่ยเข็มกลัดฟิวชั่นสัตว์กลายพันธุ์มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแหวน2ล้านปี มีอะไรน่าสนใจยังไงกันบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปลองพูดคุยกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์ในเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามนะครับกับตัวกิจผลึกมาใหม่นะครับรอบนี้เนี่ยจะมีเป็น rerun แหวนเก่าไม่ว่าจะเป็นแหวนมดแมงป่องสาวน้อยหิมะหรือว่าจะเป็นผีเสื้อที่มันจะกิจฉลองครบรอบทางด้านของ2ปีนะครับส่วนตัวจารย์เองเนี่ยแหวนผีเสื้อก็ยังไม่ล้านแต่แหวนมดล้านไปแล้วตอนนั้นเนี่ยจารย์เลือกไปทำมดเลยแบบขาดแหวนในการทำผีเสื้อค่อนข้างเยอะนะครับกิจนี้เนี่ยน่าจะช่วยให้จารย์เก็บได้ค่อนข้างหลากหลายวงแหละแต่ว่าหลักสำคัญเลยจะมีเป็นตัวที่เป็นเขาเรียกว่าเข็มกลัดนะครับจารย์จะเรียกอันนี้ว่าเข็มกลัดนะเอาไว้สำหรับฟิวชั่นแหวนสัตว์กลายพันธุ์นะครับก็คือฟิวชั่นรวมกันมันจะมีอยู่2แบบครับคุณจะเอาทางหน้าของตัวพลังยักษ์แมงป่องขึ้นและตามด้วยผีเสื้อหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยเราจะได้ระบำผีเสื้อเพิ่ม damage ท้ายสุดนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น stack ของ damage นั่นแปลว่าอันเนี้ยจะเป็นทางด้านของการตีกระดูกนะแต่ในกรณีที่เป็นฝั่งขวาที่ขึ้นด้วยผีเสื้อจะเป็น PVP ครับก่อนสิ้นสุด turn แรกนะครับการใช้ skill 4 ครั้งได้รับพลัง damage เพิ่มขึ้นนะครับคือง่ายๆมันสำหรับเล่นทำ turn ตีสุดขีดหรือว่าพวกกิจกรรมที่ต้องเน้นเวลาทำแบบไวๆโดยที่เราไม่เสีย turn ไปเยอะอันนี้จะเหมาะแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องเลือกในการใช้งานหน่อยว่าจะเป็นแนว way ไหนส่วนตัวจารย์ว่าเอาแนว PVE ไปใช้ค่อนข้างง่ายและก็หลากหลายมากกว่าเดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาดูของในกิจกรรมอย่างที่บอกไปว่าของมันเป็น <coughs> ของเก่าที่มันกลับมามันมีหลายชิ้นนะครับที่จริงๆเก็บเป็นรอบ rerun ได้โดยของรางวัลต่างๆนะครับอย่างที่บอกไปข้างด้านล่างจะมีเป็นแหวนนะครับเปิดครบ30ครั้งอันนี้จะเปิดเป็นแบบ step ก็ได้นะมีเวลาทั้งหมด3วันเท่ากับว่าเปิดวันละ10โอ้อันนี้ถือว่ายากดังนั้นต้องรีบ่อยๆเปิดสัก 4-5 ครั้งแล้วรีอะไรเงี้ยครับเอาแหวนด้านล่างมีแหวนเลือกออฟได้นะครับมีอันนี้ที่จิตวิญญาณอัพจิตขั้น10หลายๆคนน่าจะอยากได้มากๆเลยอ่ะ มันหาได้น้อยนะครับเพราะว่าจะทำแบบบวก40บวก50บวก10ในการทำจิตขั้น10เนี่ยมันใช้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะแล้วก็มีกระดูกหัวของออสการ์นะครับ ของรางวัลด้านในนะครับ จะมีเป็นจิตอันนี้ให้ 10 อันนะครับ 20 อันทั้งหมด 10 ครั้งเนี่ย 200 เลยนะ แต่มันน่าจะไม่ค่อยออกให้เราหรอกคิดว่านะครับ แล้วก็สเตลล่าทำราคาดีๆไว้รอแล้วสำหรับคนที่สนใจนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ครับ อันนี้จานก็ขาดแคลนพอดีเลย แก่นแปลงเทพเกาะสายป้องกัน support นะครับ หายากมาก ชิ้นนี้คือเกาะแก่นแปลงเทพที่เป็นชิ้นที่3นะครับ ชิ้นตรงข้างล่างเพื่อทำเป็นสายใยเชื่อมต่อกันนะครับ แล้วก็มีแหวนนะครับ ได้ครั้งละทั้งหมด 3 วงเลยนะครับ สูงสุดที่ 10 ครั้งนะครับ ซึ่งจานเนี่ยขาดค่อนข้างเยอะมากๆ ก็พยายามเก็บให้ได้มากที่สุดแหละ เพราะว่ายังไงของรางวัลที่เป็นเข็มกัดเนี่ย จานคิดว่าจานไม่น่าจะได้ครับ ที่มันเป็นแปรสภาพอะไม่น่าจะถึงนะครับ แล้วก็มีเป็นทางด้านของตัว หัวฟิวชั่นนะครับ ทางด้านของตัวออสการ์ SP เขาบอกว่าชิ้นนี้นะครับออสการ์ฟื้นฟูเกต damage เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อ turn 30% อยู่ใน overload damage ท้ายสุดเพิ่มขึ้น 50% นะครับ อยู่ในทรหดสาย PVP นะครับ เสื่อมสภาพครั้งที่ 2 มีความสามารถเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ 6 ดาวฮึกเหิมนะครับทำให้ damage จากแมลงวันทองคำเราเพิ่มขึ้น 50% สูงสุดที่ 200% ถ้าอัตราคีเริ่มต้นออสการ์นะครับ สูงสุดในฝั่งของเราเองได้รับฮึกเหิมทันทีเลย 1 ชั้น บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ ดูแจ่มแมวแววชวับมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นชิ้นที่น่าจะเป็น buff ได้ดีมากๆเลย1 4 6เนี่ย buff ได้ทุกแบบเลยนะครับ แล้วก็ 5 ดาวจะเหมาะไป PVP ดังนั้น ชิ้นนี้ถ้าเป็นแนว buff แบบ buff damage อาจารย์ว่าดีมากๆเลย แล้วก็โดยส่วนใหญ่นะครับ มันจะซื้อได้วันละ1ค้อนฟรีเป็นปกตินะครับ มีขนทองนะครับ ซื้อได้จานเองมีอยู่แค่นิดหน่อยเองขนทองอ่ะ แล้วก็มี 19 บาทรายวันอะไรต่างๆเนี่ยสเตลล่าทำรายวันแบบแพ็คเหมาๆไว้แล้วนะครับเผื่อใครสนที่จะเติมพวกรายวันต่างๆ เขามีรายวันหรือว่าจะเติมเป็นเยอะๆก็เติมได้ เพชรจานเหลือแค่ 3,400 อ่ะ อาจารย์ขอซื้อไปสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็มีที่แรกนะครับนี่ อันนี้ก็แลกของได้สำหรับ ที่เราได้เก็บมาเมื่อกี้นะครับ ใครสนใจก็มาจัดกันได้อ่ะ ขอลองแวะๆหน่อยแล้วกันนะ ถือว่าเป็นกิจขั้นเวลาให้กับเราแล้วกัน เพราะว่าไม่น่าจะได้นะครับ อันนี้ได้4วงนะครับ แต่ว่าอาจารย์อยากได้แหวนวัวมากกว่าช่วงนี้ โหไม่มีสีแดงออกเลยอะ ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โหยังไม่แดงเลยอะ ถือว่าดวงไม่ดีเลยนะครับ4ครั้งแล้วน่าจะรีเลยเนี่ยอย่างเงี้ย อุ้ยแหวนผีเสื้อมา3ครับ อันนี้ต้องรับไปก่อนแล้วล่ะ คือจานขาดค่อนข้างเยอะ แต่จะเอาให้มันครบเลยน่าจะยากจากกิจเนี่ยเพราะจานขาดเยอะครับ เลือก3ดาวนะครับ ใน5อัน จริงๆน่าจะไปลุ้น คือถ้าอยากได้ของรางวัลที่ดีอ่ะ การรีบ่อยไม่ใช่เรื่องดีนะครับอ่ะใช้ขน ไม่พอปะเนี่ยขาด1ปะพอไม่ขาด คือถ้าอยากได้อ่ะมันต้องแบบไปเรื่อยๆครับ การรีมันออกยากครับ ที่เป็นของรางวัลแจ็คพอตนะ อู้ได้อันนี้20บวกอันนี้ด้วยก็ถือว่าน่าสนใจนะเนี่ย แต่ว่าเพชรเราเหลือน้อยมากๆแล้วครับ อ่ะขออีกสักครั้งนึงพอละเก็บเล็กๆน้อยๆพอนะครับได้อันนี้มา20ก็เลยดูน่าสนใจได้แหวนด้วย นะครับก็เก็บแค่ที่เราคิดว่าเก็บไหวอะ <coughs> เปิดแบบรีเปิดแบบรีไปก็ได้ครับ จานนี้ก็น่าจะต้องรีแล้วล่ะนะครับ นี่ของรางวัลมัน ออกเป็นของรางวัลชั่วคราวแล้วนะครับจริงๆอยากไปถึงอันนี้สักอันนึงหรือฟิวชั่นคงน่าจะต้องเปิดประมาณ7คอร์สหรืออะไรสักอย่างอะแต่ว่าจานว่า6คอร์สน่าจะเต็มที่กำลังดีแล้วเราก็สามารถกดรีนะครับเนี่ย กดรีขึ้นได้เพื่อเริ่มนับใหม่นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้อะไรในกิจนี้แต่จริงๆอย่างที่บอกว่าถ้าเอายันรางวัลอันเนี้ยมันคือ18ครั้งการันตีคือทุบยาวๆครับ18ครั้ง ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยไกลนะ เห็นอย่างเงี้ยดูไกลนะครับเอาแค่ที่ไหวจานว่าน่าจะเพียงพอละ น่าจะเจออีห้าวจันหน้าแหละคิดว่านะครับศุกร์นี้ไม่น่าได้เห็น ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วจันทร์หน้าอังคารอ่ะจันทร์อังคารน่าจะได้เห็นอีห้าวครับถือว่าเป็นตัวละครที่เลื่อนและเลื่อนอีกจริงๆนะแต่อย่างที่บอกว่ามันมีช่วงกิจกรรมที่ไทยเราช้าด้วยเยอะมากคือมันมีช่วงก่อนหน้านี้ไทยเราเลเวลไวครับไทยเราเอาแบบเลเวล99เข้าไวมากถ้าเทียบกับเซิร์ฟเวอร์อื่นๆนะครับแต่ว่าในทางกลับกันคือกิจกรรมที่เป็นของประจำตัวต่างๆหรือว่ากิจกรรมของ จากหลายๆกิจไทยเราเอาเข้าค่อนข้างช้ามันทำให้ไม่ทันเวลานะครับก็เลยแบบระยะเวลาตู้เข้ามันโดนเลื่อนโดนขยับไปเยอะมากๆทำให้ในปีนี้เนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าตู้แรกจะเริ่มสตาร์ทเมื่อไหร่ เราจึงจะคำนวณได้ว่ามันจะพอมีโอกาสเดือนไหนมีตู้ไหนเข้าบ้างนะครับสำหรับคนที่รออยู่ว่าปีนี้ tier list ไม่ใช่ tier list ตู้เข้าเรียงลำดับ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวรอตู้แรกเข้าก่อนเพราะตอนนี้แค่ตู้แรกนี้ก็เลื่อนจากมกรามาเป็นกุมภาแล้ว ปวดหัวเลยจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มาคั่นเวลามาเก็บแหวนอะไรเก็บของกันไปได้เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วแต่ละคนจะลงทุนกันยังไงแต่ส่วนตัวจานเนี่ยเพชรจานเหลือแค่นิดเดียวมากนะจริงๆนะครับเพราะว่าลงเอาแหวนที่เป็นแหวนกบเคโร แหวนที่มันเป็นคางคกอะทำจน800,000 ปีได้มันก็เลยค่อนข้างหมดไปเยอะมากๆนะ ถ้าลื่นถลายก็เลยกิจอื่นอาจจะยากหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้จานเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนโคดัก have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด WK02 ตามช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า